มากับยูทูบเบอร์ดังระดับตำนาน แต่ว่าตอนนี้ไม่ดังแล้ว ดังระดับตำนานเนาะ
โดนแล้วตำนาน
ไม่เคยขึ้นแจ้งเทียได้รุดครั้งแรกด้วยเนี่ย มาแล้วครับ มาเขาคิชฌกูฏ ผมเชิญถือกระเป๋าได้ยื่นปะ
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้ โค้งขึ้นไปแล้วครับโค้งขึ้นไปแล้ว
อ่านอย่างเดียว
เอาเป็นรถสวนลงมาด้วย
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยว่าหมู่บ้านแม่นเขาเสียอีกวะ
บอไม่ได้เสียอะไร
พอ รอบเดียว
แมน
เล่นบัตรนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เมียจับไปดีด้วยเมีย โค้งไปแล้วโค้งไปแล้วดันขึ้นไปลูก โอ้มันหนีแห้งสั้นครับบาน มีไฟสว่างผู้ใดสิย่างก็ย่างได้เด้อครับเนี่ย แต่ว่าผมบ่ย่าง
ยามเสียเวลาโดนนะ
สี่ชั่วโมง อ่าดูข้างหลังด้วยครับมีรถตามมาแล้ว มือกล่องมือสั่น
บนสั้นจังเลยรถสั้นแค่ปานเจ้าของมาดิ
เออ
ก็คือเอาต้ายิ่ง
เออ
ขนาดเปิดโหมดภาพยนตร์มันยังไม่รอดเลยตอนนี้
ต้องหา ต้องหาเงินซื้อขากล่องเลย
ก็ขนาดเปิดโหมดกันสั่นยังบ่ได้อะตอนนี้ยังบ่รอดอ่ะคิดดูเอา
เออ
อ่ากิมบอลอ่ะกันไม่กันสั่น
โอ้ครับลงมาแล้ว
อยากซื้อ ไม่มันก็มีระบบกันสั่นของมันอยู่แล้วในตัว
มีขึ้นขึ้นลงลงด้วยครับเด้อนี่ ลงแล้วก็ขึ้น ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เวลาตีห้า
ไปโทรมาเขาไอ้ก็เขาไปสิ
เออตอนนี้เวลาตีห้าครึ่ง กำลังแจ้งพอดี บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ทางทาง อ้าวว่าแล้วรุด
ครับ
เคยลงไปเอาปะ
เพื่อ
นั่งคน
ตอนนี้
อ๋อคน
ตอนนี้โทรศัพท์ร่วงไปหนึ่งแล้วนะครับ
รีโมทรีโมท
รีบหมด
เออ
รีโมทผมพุ่งมือ
โทรศัพท์ ไอโฟน สิบแปดร่วงไปแล้ว
ฮะ
เออเสียเสียสละ
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เออ แล้วครับโอ้โห ร่มรื่นมาก
เดียวเลยนะครับ
เออ
ขอบคุณ
ก็ไปคนหลายอย่าง
พ่อยจับดีนะพ่อย พ่อย
เออจับจับ
เจ็บท้องปะ
เสียภาพมือภาพใจ
ขึ้นไปก็ไปกินยาอีก ฝั่งนู้นกล้อง iPhone นะครับ สู้กับกล้องโนเกีย เออ
มีทางอย่างแล้วแต่ว่าทางอย่าง
เอาคือมั่วละบัด
ปีหน้าซื้อไม้กันสั้นเลยป่วย บ่รอดหรอก เบอร์ภาพที่ได้มานี่อยากเบิ่งบ่ได้เลยเบิ่งตรงนี้